สี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์ย่อลงมาก็คือปัญญาผู้ใดปฏิบัติตามศีลตามสมาธิ ก็ขอทั้งเป็นพระหัตถ์ทั้งเป็นบรรพชิต พอถึงวันที่สิบแปดมกราคมของทุกปี ก็ขอพวกเราทั้งหลายสละเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่พระเดชพระคุณทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ยี่สิบพรรษาแล้วนะเอาโยมแม่ไปบวชเป็นแม่ชีก็พาโยมแม่มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โยมแม่นี่เป็นคนชอบสวดมนต์อยู่สวดไม่บูชาก็ไม่บูชาทำไมสวดมนต์นั่งภาวนาแผ่เมตตาทุกวัน น้อยวันที่จะไม่ได้นั่งหายากนะ นอกจากนั้นก็ นานๆทีก็ได้บอกว่าเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นยังไงบ้าง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ยันโทปนะระโสยะถา มณิโชตระโส ยะถา ทิติโย อายุวันโน สุขัง ภะ โห หิสหัสสะเอ หิยาติปิโส ภะ ภะคะวะตะโก ภะนะวะ ทะโก สุภเวติธนา นา ภะโต เต ภะ ระโยเต ภะวะตุสัพพะมังคลา โน เอ วะตวังวิจโยโห วิจยาตุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกติเตปะภะพุทธานัง
เครื่องถวาย พุทธิตาสักการะมาก็เข้าแถวเลยนะครับนะครับเปิดรถนะครับ วันนี้ท่าน รอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นท่านปลัดอาวุโสนะครับกำลังเข้าถวายพุทธิตา พระโสภิตหลวงปู่หนูอินทร์กิตติสาโร ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ พี่น้องพุทธศาสนิกชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องให้มากที่สุด นะครับ ถ้าทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตนะครับ จะได้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เมตตา ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับมีท่านใดจะถวายอีกนะครับผม ครับ หนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ นะครับสาธุครับกับท่านอาจารย์สุริยันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสเตนะโมด้วยอำนาจแห่งคำขอทั้งหมดนี้ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพเจ้าขอกำลังแห่งพระรัตนตรัย บังโมทนาพวกปตานิพุทธแท้ แห่งเจ็ดปีเจ็ดเดือนได้เจ็ดมือใหญ่สมภวดีมั่งสัพเพยถาปรายันตุสัพเพพยาปรายันตุสัพเพปิสาจาปรายันตุ ทุกขโทษให้เมตให้หาประการนิพพานะปัจจโยโหตุเอหิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระพุทธเจดีย์ศีลโสภิกิติมงคลเพื่อประดิษฐานมั่นคงกามิติสิริโภคานมาสโยเตนะกโรโหติสัมภโว อนุปติฐานังอุทโยคโต
เวริโก อากาลิโก เอ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุตตโร ปุริสธรรม
ครับชยันโตเลยครับผมกราบนิมนต์ครับ ครับลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับ นะครับสร้อยคอทองคำ นะครับส่วนนี้จะเทนะครับที่ส่วนหัวขององค์พระประธาน นะครับ มโหรีเตรียมเลยครับ บรรเลงเลยครับมโหรีในช่วงนี้ครับ เป็นช่วงที่สำคัญนะครับ ครับขณะนี้กำลังเอาทองคำบริสุทธิ์นะครับ พวกเราก็สาธุสาธุไปนะครับท่ามกลางเสียงชยันโต เจริญชัยมงคลคาถาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสิบรูปแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งปกอีกสี่รูป ปล่อยยาวมาเลยครับ อ่า อ่าสายสิญจน์ปล่อยยาว อย่าเพิ่งครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ่ายังไม่เสร็จครับผมยังจะได้รับน้ำพุทธมนต์ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งดึงครับอย่าเพิ่งดึงไม่สวยเลย เออบอกงามบอกงามบอกงามนางลงนางลงนางลงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะพวกน้ำพุทธมนต์ไทยโน้ม ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่ครั้งนะครับนี่ไม่รู้นะเททองเนี่ยมันหายากจริงๆนะเพราะว่าการที่จะสร้างพระนี่มันไม่ได้สร้างง่ายๆนะครับ